สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นด่านผีนะคะ
นี้ได้
เอ้ยวันนี้เรามาเล่นทุกคนเงียบก่อน วันนี้เราก็มาเล่นด่านผีนะคะ อ่าทุกคนทักทายหน่อย
ฮะ ไหม
อะไรนะอัดคลิปอยู่เนี่ย
เธอจะคลิปไหม
อัดอยู่
โอเค
โอเคแนะนำตัวกันหน่อยคนแรกที่เล่นก็คือวีด้าและคนนี้คือแสนดีและอีกคนหนึ่งคือมีดีคือน้องของแสนดี ว้าย ทำความสะอาดทำความสะอาด เอาไปทิ้ง
ฉันเราไม่ได้ทำอะไรเลยกีและ
อันนี้เราก็มาเล่นแบบทำความสะอาดบ้านผี
บ้าหรือเปล่า
ลงไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่าฉันมาบ้าหรือเปล่า
คือเขาจะเอาของเธอไปไหน
ไม่แสนดีคือเราต้องเก็บพวกขวดอะไรแบบนี้ใส่ถังขยะ อย่าเพิ่งเช็ด
แล้วเธอดีกว่า
ค่ะ
ก็ถึงนี่แหละซื้อซื้อ
นั่นถังขยะอยู่นี่
ไม่ถูกไม่ยังอยาก ไม่ยอม
อ่ะ อ่ะมีดีเก็บมีดีเก็บเออ รอแป๊บนึงนะ
พาฟาดเลยแย่งงานฉันฟาดเลย
เสียงอะไรอ่ะ
บริษัท
อะไรอ่ะ
เธออันนี้ประตูประตูไปที่ห้องติดอยู่บางทีอาจจะมีห้องเราเธอตามมาตามมา
เดี๋ยว ถือไว้กวาด
โว้
คนเปิดห้องน้ำ เนี่ย
อันนี้เปิดไม่ได้เธอเมื่อกี้ฉันตกใจเป็นอย่างมาก
แย่แย่ให้ถูกขี้ดิขี้ฉันนะ
เข้ามาตกใจเลยอะขี้เต็มพื้นเลยอะ
เออ แมงวันด้วย
คนอะไร เขาขี้
แล้วเขามีขี้ลงส้วมเหรอ
เขาเขายังไม่ได้ คนอะไรขี้เยอะขนาด
เธอ อ่ะห้องนี้ล็อกห้องนี้ล็อก ถูก
อะไรอะอะไรอะ
ใครเขากินบะหมี่ห้องน้ำ
โอ้โหเยอะเป็นบ้าใครกินมาม่า ก็กินไม่หมดแล้วก็ไม่
อะไรโอ๊ย ทำความสะอาด ทำความสะอาด
ไม่ใช่เขาไม่ได้อันนั้นเขาเขาจะทำช็อกโกแลตดูไบ
เออช็อกโกแลตดูไบ อ่ะใครที่กินข้าว
ของยังเต็มของยังเต็มขวดอยู่เลยจะรีบทิ้งไปไหน
อ่ะ อ่ะทุกคน
ไปถึงเขาอ่ะ
ทุกคนขอเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะห้องด่านห้องเมื่อกี้ห้องน้ำเมื่อกี้ใครที่กินข้าวอยู่เราก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
อันนี้ก็ฟอร์พิตาชิ
อ่ะเช็ด
ใครก็ได้ช่วยฉันขาดอันนี้หน่อยดิ
โอ
ไหนโอ๊ะ
มันไม่ฉันขาด ขาดพิตาชิโออยู่
ขาดอะไร
คือแต่ชีโอแบบละลาย
เอามาแล้ว
เนี่ยที่เบลทำเป็นใช่ ได้หมดแล้วได้หมดแล้วไม่ต้องใส่
เอาหมดแล้ว
รู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาอยู่กับเดียนเพราะเดียน
ไม่เก็บอะไร
กระทิ้ง แสดีไปเก็บสิไปเก็บจะกลัว
โอ้ย ยุยตาแล้ว
ดูมันต้องพิเศษดีไปดูพิตาชิโอก่อน
มาดับมาดับนะ
มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
ใส่ดีไปดูพิตาชิโอเลย พิตาชิโอหายไปหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
อ่ะเธอไปเก็บห้องนู้นนะไปเก็บในห้องนู้น
เนี่ยถืออะไร
เอะอะอะไร
เธอเนี่ยถืออะไรเนี่ยเนี่ย
เออมันยังมีคราบอยู่มันยังมีคราบอยู่เธอ มันยังมีคราบอยู่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยถืออะไรอ่ะ
โอ้ยยังเหลือขยะ เธอคนช่วยฉันเอาขยะไปทิ้งอะไร
หมดแล้วเออต่อไปเราก็ปิด
เบลบอกว่าเบลไปเอาเกมดังมาเล่น
อ่ะ
เกมโรงแรม ทุกคนมาแล้วฉัน
ทำไมอ่ะ
เข้าไปหน่อยสิกลัว
หน้าตา
กลัวเข้าไปหน่อย
มีอะไรได้ดีกว่า
โอ้ยเธอจำผีตอนแรกเธอพี่ตาชิโอ
พิตาชิโอค่ะมีดีไปไปเก็บขยะมีดีไปเก็บขยะมีดีไปเก็บขยะ
เนี่ยอย่าลืมดูดิเนี่ยไปทิ้งขยะดิ ไม่ได้มีกุญแจ
เอาหมดแล้ว
มีกุญแจ
เธอไปเก็บขยะเอาขยะมาทิ้งในห้องห้องครัวเอาขยะไปทิ้งในห้องครัว
ทุกคนไม่เก็บกุญแจกันหน่อยทุกคนเก็บกุญแจหน่อยได้ไหมฉันอยากเก็บกุญแจ เบลก็ไปเก็บกุญแจหน่อย
คือถ้าฉันมีบ้านแบบนี้นะฉัน
โอ๊ย เธอเมื่อกี้ตอนที่ฉันเก็บกุญแจฉันไม่กล้าหันหลังอ่ะ เสือสันหลังอ่ะ ไป มาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
เฮ้ย
ใครจะมาไปปิดประตูแล้ว
ไม่อะไร
เธอฉันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ ฉันเปิดประตูไม่ได้
ใช้กุญแจเหรอ
ฉันเก็บกุญ
นี่กุญแจ
เก็บสิ
ฉันก็ได้เก็บกุญแจหน่อย
เก็บดิ เนี่ยไอเดียเก็บไอเดียเก็บไอเดียผู้ชายเก็บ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 
ก็เก็บกุญแจ นี่ไงตรงโต๊ะมองไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไร
อะไร
จะประสาทร้อนรู้แล้วเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เอาไปไขประตูไปไขประตูเดี๋ยวไปไขประตู เดี๋ยว
ฉันเก็บมาแล้ว ไม่ทุกคนฉันเก็บคือเห็นเดียนบอกว่าทุกคนต้องเก็บแล้วมันถึงจะเปิดได้อะพอพอเก็บ
ฉันไม่เห็นกุญแจ ทำไมฉันไม่เห็นกุญแจ
หรือไปเปิดห้องอื่น
ก็คือเธอเก็บไปแล้ว เก็บหมดทุกคนยัง
ฉันยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะกุญแจมันหายไปแล้วอ่ะ
เธอเหลือต้องไปเปิดห้องอื่นอะห้องที่เรายังเปิดไม่ได้อยู่อะ
ฉันกลัวนะถ้าจะเปิดออกไปอ่ะ
เดียกมาดิเดียก เธอเมื่อกี้ฉันมีอะไรจะบอกเมื่อกี้อยู่ดีๆอะแสนดีอะพาฉันขึ้นไปบนหัวเพดาน ห้องดีป้าเดียก เดียก
แต่ดีอยู่ด้วย
ประตู
ว้ายเฮ้ยกลัวคุยกันตรงกลาง
ใจด้วย
ไปด้วยฉันอยู่ตรงกลาง
เธอเปิดประตูนี้ป้าเปิดประตูนี้ป้า เนี่ยมีดียังเปิด
เสียงอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอเปิดดูวิธีเล่นแป๊บนึงนะฉันเปิดดูในโทรศัพท์ได้
ทุกคนไปห้องครัวไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งเธออยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนฉันก่อน
ไปอยู่ในห้องไปอยู่ใน
ไม่ใน ภารกิจห้องครัวมันยังไม่ติ๊กถูกเลยนะ
ไม่ใช่ไปอยู่ในห้องว่าไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ
ประตูล็อกกันทำไงอ่ะ
ไม่อยากเล่นเกมนี้มาก
เฮ้ย น่ากลัวว่าอยู่กันอย่างวะ
เห็นผีตัวแดงๆมันมายืนจ้องฉัน
แล้วหัวไก่เลย
ไม่มีแค่ตัดผีมาพอ
เออ เธอลองเข้ามาเปิดประตูก่อนไหม
ตัวแดงๆน่ากลัวมากเลยอ่ะ ขอเก้าอี้หน่อยไป
เมื่อกี้วัน เมื่อกี้เธอได้ยินฉันกรีดปะ
ทุกคนฉันขอถามหน่อยเมื่อกี้มีใครเห็นตัวแดงๆไหม
เฮ้ย ฉันไม่เห็น
ทีนี้ก็เห็นอ่ะ
ฉันเมื่อกี้ถ้าเป็นแรง
สาเดียไม่เอาขยะไปทิ้งเลย
จริงๆเพราะปกติฉันจะแค่กินเล่นๆแต่
สาเดียเอาขยะไปทิ้งเอาขยะไปทิ้ง เอาขยะไปทิ้ง
ใครคะ
ป้าเดี๋ยวป้าไม่ทุกคนฟังเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนแต่ดีกันหมดนะห้ามแอบหลังห้ามแอบอยู่หน้าไป ไปสิ ไป ไป ไปเร็ว
แต่มันเป็นหน้าบ้านให้เราทำไมเขายังจะมาหลอกอีก
เธอไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
เธอไปกันหมดนั่นแหละสายดีไปแต่เธอไปด้วยไปเร็ว ไปสิ
เขาขยับไป
เออไปสิ
ใครก็เดินนำไปสองคน
เออ ไป
ไปแล้ว แล้วผีเลย ผีแรง
เออไปไปดีดี เฮ้ย
ไม่อยากไปแล้วว่ากลัวผีตัวแรง
ไปสิ
เออ
ดีดีอย่าขวางทาง เธอ เธอฟังทุกคนฟัง ทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคน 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 ทุกคน
น่ากลัวมากเลยใครแสดง
ทุกคน
อยาก
ฟังฟังทุกคนทุกคน
ขยะหน่อย
ทุกคนฟัง ทุกคน
ไม่ออกไปอ่ะกลัว
ฟัง
ฉันก็กลัว
ฟังทุกคนฟังก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน อย่าเพิ่ง คือเราอ่ะต้องไปทิ้งขยะถ้าไม่ไปทิ้งขยะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทุกคนเบื่อไป เนี่ยออกมา ก็ไปเร็วเนี่ยมาเร็ว
ไม่เห็นตาม
นี่ทุกคนมาหรือยังทุกคน ทิ้งขยะ
ไม่เอาอยู่แล้วแกอยู่
มีคนตัวแรงเฮ้ยอย่าบัง
นะ อ๋อฉันชอบ
ปิดประตูแล้วปิดประตู
เธอประตูมันยังเปิดไม่ได้อีกอ่ะ
หนูเลยไม่หิวหนูเลยไม่กิน
ประตูมัน
ขออาบน้ำเรื่อง
มันยังมีมันยังมีขยะอีกอ่ะ ทุกคนไปหน่อยฉันไปหยิบขยะแล้วอันนึงต้องมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตายแล้วหนูค่อยกินให้หนูเอง
ให้คนที่ชื่อว่าวีด้าไป
อ่ะพี่ได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนไปเร็วเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
ฉันก็เลยว่าฉันขี้กลัว
ไหน ไหนขยะ
ก็คือเปิดกล้องไง
ไหนขยะแสนดี
หนูเห็นใครก็กองมันมีรูแล้วพอหนูกรอกมามันก็มีน้ำสีขาวๆออกมา
ใครท้อล่ะทุกคน
เฮ้ย
คือมันเปิดยังไงอ่ะ
แม่ แม่ไม่เห็นแม่มาเถียง
พ่อทำไงอ่ะมันผ่านไม่ได้สักที
เหลืออีกสาม แม่เหลืออีกสาม
พ่อเธอเปิดไม่ได้เลย
เที่ยงเลย แล้วไปทำภารกิจเลย
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้เก็บกุญแจแล้วมันเปิดประตูไม่ได้ประตูมันล็อก
โอ้ โอ้โหกันเลยไปกันเลยจ้าอุ้ยขนลุกเว้ยฟ้าลงมาหน่อยได้ปะ
คนลุกขับปูเอ้ยคนลุกขับปูเอ้ย
เนี่ยขยับมาหน่อยฉันสนใจเงาเธออะทำไม
เธอภารกิจของเรา ทางเข้า ทำไมเรากดเข้า
แต่ที่เคยรู้ที่เราได้หนังสือเขาไปเอากุญแจมายังไง
เออ คือต้องเปิดหาวิธีเล่น
ต้องหาวิธีค่ะ
แอบเลย
พ่อขอ ขอ
ถ้าเป็นวิธี
อ่ะแม่ขอโทรศัพท์หน่อย ไม่
เป็นวิธีแค่อาจจะ
ต้องพิมพ์ชื่อด่าน ด่านช็อต Skippy Horror
น่าจะยากเป็นผีเนี่ยอย่า
ด่านช็อต Skippy Horror วิธีเล่น เฮ้ย มาดูหนูดิ อย่ายืนอยู่ตรงเดียวเฮ้ยเฮ้ยเธอ เอาถูหน้า ทุกคนคลิปนี้อาจจะ
ถ้าอยากกินมานี่คือเยี่ยวราดเลยนะปวดฉี่ อยู่ด้วย อยู่ อยู่ อยู่ด้วย อยากให้เป็นไรดิ
ช็อต Skippy Horror
ตลกอะจากเกมผีกลายเป็นเกมตลก
Skippy Skippy
เรียกว่ามาหน่อย
เกมผีกลายเป็นเกมตลก
โอ้ยตื่นเต้น เฮ้ย
ดูหน้าเดี้ยงดิ เธอหน้าเดี้ยงซีดแล้วอ่ะหน้าเดี้ยงซีดแล้ว
เฮ้ยออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
อะไร
ได้ไหมออกไปไม่ขยะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ออกไปข้างนอก
ออกไปไม่ได้กลัวอะไรเนี่ย
ออกไปข้างนอก
แม่หลายอย่าง
ไม่ขยะหมดแล้วนี่ดี
เจอยังแม่
ไหนมันต้องหาตัวแดง
ไม่รู้แหละแม่จะกินอะไรใช่ไหมแม่กินอย่างจนไม่หมดอายุ
อ๋อหนูก็ไม่รู้
เออ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ไม่กินก็หมดเลย หมดเลยสอง
แป๊บนึงนะ
เออตั้งแต่นั้นก็เลยขวด ไม่กินฟรี
ช็อตพิมพ์ยัง นี่ไงเจอแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้ยเสียงเสียงเปลี่ยน
สมน้ำหน้า
แต่ดีเมื่อกี้เรากรีดกันจริงจังมากเลยตอนที่เจอไอ้ตัวแดงอะ
ตัว
เออจริงพอตัวแดงมาตอนนั้นฉันกรีดแบบกรีดแบบกลัวจริงอะ
ตอนแรกก็
แป๊บ
แบบตกใจจริงอะ
ไม่กลัวนะแต่พอไอ้ตัวแดงนี่ได้แบบตอนแรกก็ไม่กลัวนะแต่พอเจออีตัวแดงอะกลัวมาก
แป๊บนึงนะทุกคน
จริงตอนแรกที่เข้าเกมมาแล้วมันมีตัวขาวๆยืนจ้องอยู่ตอนนั้นฉันไม่เคยกลัวแต่ว่าพอตัวแดงฉันกลัวมากเพราะมันจับสแกร์มาแบบ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ที่ส่งให้เสียง มีได้อยู่ด้วย
เสียงอะไรอะ เมียมาจากไหน
อุ้ยตกใจ ตกใจเลย
อะไรเธอเสียงอะไร
แค่จะเอาเข้าไป ว่าอยู่ได้แล้วเนี่ย
อย่า
ไม่แม่ดูขอดูขอดูหน่อยขอดู
เธอเธอไปลองมาดูรายภารกิจดิ
อ๋อครับ ค่ะ ไอภารกิจอะมันเหลือออฟฟิศห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
เธอต้องกดต้องกด พอห้องน้ำมันก็ทำไปแล้วนี่
นี่
ห้องน้ำมันมีสองห้องน้ำ
เธอ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันดูวิธีเล่นอยู่ใจเย็นๆ
มาแต่เดียวไปไป
โอ๊ย ว่าฉันอยากอยู่ตรงนี้
ช่วยกันกู โอเคแค่คือเรากลัวพอมันแบบ
ถ้าเกิดฉันอยู่ เออทุกคนอยู่ก็ได้ ถ้าเกิดฉันอยู่มุมนี้แล้วผีโผล่มาฉันจะไม่อยู่อีกต่อไป
นี่เธอฉันดูวิธีเล่นอยู่ใจเย็นๆ
ก็มาอยู่ แต่เดียว อยู่นี่
ทุกคนฟังก่อน อันนี้ฉันดูวิธีเล่นอยู่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกใจ
ไหนดีมานี่
ทุกคนยังเร็วเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันมาไปเข้าน้ำแบบฉันจะรีบเลย
อยู่นี่
ถ้าเกิดกลับมาแล้วบอกวิธีเล่นด้วย
อืม ใครเคาะประตู
อะไรอะอะไร
เธอขี้ฉันจะขี้แตกแต่แล้วเนี่ย
อะไรอะอย่า ถ้าเกิดมีอะไรอย่าเพิ่งทิ้งฉันนะ
เออ ตอนนี้ดูวิธีเล่นอย่างสนุกสนาน
ฉันมองพื้นอยู่ กลัว ยังไม่ได้ ไม่อยู่ได้
เออกี้ทำไม ไม่มีอะไร
มีดิ
เราเรียกไม่กลัวเหรอ
เออ ไม่กลัวเนอะ
กลัวแต่ว่าจะกี้ทำไมมันไม่มีอะไรโผล่เลย
อ่ะ
ก็มันมีเสียง
ขาดขาดขาดเออ
เสียง ไม่ได้ยินเลย
ขาด
เรียกหูตึงอ่ะ ว่าเขาอยู่ในห้องนี้เกือบสองชั่วโมง
ฮะ
ว่าเขาอยู่ในห้องนี้เกือบสองชั่วโมงแล้วนะฉันว่า
เออ เธออุ้ยตกใจแสนดิ
ฉันว่าเราควรออกไป
อ๋อเธอฉันรู้แล้ว แป๊บนึงนะเรายังทำความสะอาดยังไม่เสร็จ
จะทำตรงไหนต่อ
เอาปะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวดู
เฮ้ย
ทุกคนอาจจะนำอุตส่าห์นี้กลับมาแล้วเหรอ อ่ะยังไม่กลับ
เจมผีนี้จริงๆก็ต้องเล่น ไม่ ไม่เอาเฮ้ยรอยังไง มาแล้วเจอวิธีเล่นกันยัง
เจอแล้วฉันดูวิธีเล่นแล้วเรายังทำไม่เสร็จ
มันก็ติ๊กถูกแล้วนะ
ไม่เธอตามมามากันทั้งหมดนั่นแหละอย่าพึ่ง มาเร็วๆ เธอ
ก็ได้ก็หักอ่ะ
ตรงนี้มีคนเก็บขยะไปยัง
นี่ นี่คือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในชีวิตวงเล็บผี โอ๊ยอะไรนี่ขออยู่นะ
เราต้องมาทำความสะอาดตรงเนี้ยฉันเห็นเขาขัดตรงเนี้ย
ฉันกลัว
ฉันเห็นเขาขัดตรงเนี้ยเธอ หู
ค่ะ
ไม่รู้แต่ฉันเห็นขาด
อุ้ยถูกใจเสียงฟ้าผ่า
โอ๊ย
อุ้ยเสียง เธอเสียงอะไรไม่รู้นะฉันกลัวจำได้แก
อืม
พอ ฉันเริ่มหวาดระแวง
จริง
ขออยู่ที่มีด้าได้ปะ
แป๊บเขาเปิดแสงเออเปิด
อยู่ไม่ได้
เธอไปกันเราไปดูเปิดห้องออฟฟิศไปด้วยกันว่ากี้ฉันนำไปแล้วใครจะนำ
แมวแมวข้างหลังสุด
เบลโตสุด
เอาคนที่โตสุด
เลี้ยงไปอยู่หลังสุด เลี้ยงไปอยู่หลังสุด
ประตูยังล็อกอะเธอประตูยังล็อกอะ
เอางี้เดินต่อแถวตามตามตามอายุเบลอยู่นะผมว่าเบลโตสุด
เธอ
ไอดีอยู่รองสุด ว่า
ไป
ไปไหน
เฮ้ย เออนี่ไง
ได้แล้ว
คาดคาดคาด
ไอ้กระป๋อง โอ้เสียฉันหายแล้ว
ของเราขยะขัดขัดขัด
เอาดิช็อกโกแลต
ขยะอยู่ไหน
เออหมดแล้ว
ขยะ
เออ
ถังขยะ
ขยะอยู่นี่
ไหน
นี่ไง
ไหน
ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
เก็บกุญแจ
เฮ้ยกุญแจ
เก็บแล้ว
กุญแจ
ไม่ได้เก็บกุญแจแล้ว
ฉันก็เก็บกุญแจแล้วโอ้
ฉันก็เก็บกุญแจมาแล้วเหมือนกัน
ใครยังไม่เก็บ
แต่ฉันก็เก็บกุญแจนะทำความสะอาด
ฉันฉันเก็บไม่ได้มีคนตั้งอยู่นี่ไงเก็บได้แล้ว
ไม่เสียงเลยอ่ะ
เธอเมื่อกี้ฉันเห็นผีอยู่ใต้โต๊ะผีอยู่ใต้โต๊ะ เมื่อกี้ผีอยู่ใต้โต๊ะฉันเห็นหัว
ฉันไม่สังเกตอะไรเลยเพราะฉันกลัวแค่เสียง วิ
แต่ตัวแดงน่ากลัวกว่าอยู่ดี
ฉันว่าห้องน้ำปลอดภัยสุด
เธอไปกันไปห้องนั้นเลย ห้องออฟฟิศเสร็จแล้วต่อไปห้องนอน ไปนำ ใส่ดีไป
นี่แมว
จีขี้ไม่ใช่จีเนี่ยไม่ใช่อยู่กันแม่สิ
เมื่อกี้ฉันเห็นผีโผล่หัวมา
เออ แสงดีนำหน่อยนำ
เออหวาดระแวง
อยู่ด้วยไม่ได้
ไปนำนำหน่อยฉันไม่เอา นำนำ
อยู่ด้วยไม่
<laughs> เธอไปเร็ว เธอ ไป ไปต่อแถวต่อแถว ต่อแถว ต่อแถวแสนดี มา แสนดีมาเร็วแสนดี แสนดีต่อแถวตรงต่อแถวตรงมาเร็ว ต่อแถวตรงตรงนี้ต่อแถวไปอย่างนี้
อยากอยู่ตรงกลาง
แสนดีเร็วๆ
นี่ไงต่อแถวแล้ว
ไม่ต่อแถวตรงนี้ ไป
อะไร
ไป
ถ้าพ่อฉันเล่นด้วยนะผ่านไปนานแล้ว
เดี๋ยว ให้ก่อนแล้วกันนะเออให้เราถ่ายเย็น กับนมนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอานมออกมาเพื่อหนูเล่นนาน ได้เนี่ย เออเออเออ
เธอประตูเปิด
ยังปิดประตู อย่างไรพี่
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
เธอประตูเปิดได้แล้ว
เมื่อกี้มันตัวอะไรวะฉันเจออะไรอ่ะ
มาเพิ่งไปดิ เล่นถามกูไป
เธอใกล้จุดพีคแล้วใกล้จุดพีคแล้ว
แล้วถังขยะอยู่ไหนอ่ะทำไมฉันทิ้งไม่ได้
ถัง
ฉันไม่ชอบเวลาผีมันชอบโผล่มาเวลาเดินไปห้องต่อไป
จริง
มันน่ากลัว มันจะฉันถือหน่อย
ไม่อยากเล่น เกมผีที่ฉันชวนพลอยกับจีเบลเล่นยังไม่น่ากลัวเท่านี้
บอกแล้วหนังเงียบกว่า
ไม่อะฉันไม่กล้าเลยมากฉันกลัวแบบเนี้ยฉันกลัวแบบ ไม่มันขอที่มันเริ่มเยอะมาได้ ไหนอะไร
เสียงหมดแล้วไป ไปใคร
มันคือตัวอะไรเมื่อกี้ฉันไม่ได้มองอะไรเลยอ่ะ
ไปเร็วทำความสะอาด
เธอเวลามันเป็นไรอ่ะเที่ยงคืนแล้วเหรอ
ทำความสะอาดเร็ว
เมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะเลิกงานค่ะ
ไม่อยากทำที่นี่ละ
อะไร
ลาออกเลยได้ไหม
มาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านให้
อะไรไอ้นี่เยี่ยมใช่ไหม
อุตส่าห์ทำให้บ้านสะอาดยังจะมาหลอก
เออ
เดี๋ยวไม่ทำให้เลยให้บ้านสกปรกเหมือนเดิม
เธอยังเหลือคราบอยู่
เมื่อกี้ใช่เงาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ต่อไปนะก็
หมดแล้ว
บอกไปทั่วบ้านเลยฉันกลัวฉันตกใจเกินไปจนหัวใจวายตาย
อันนี้ประตูเชื่อมเธอต่อไปประตูห้องน้ำโอ้โห
ไอห้องนี้นี่แหละที่เขาเจอกันอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
ไปสิ
ฉัน ไหน
มาเร็ว แป๊บนึงอย่าเพิ่งเช็ดเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด โอเค
อย่าเพิ่งให้การเป็นห้อง
หนึ่งสองสามเช็ดเช็ดเช็ด เช็ด เร็ว เช็ดเลย
ฉันกลัวพอเช็ดหมดแล้วแล้วมันจะมีผีอ่ะ
อืมน่ากลัว
ไม่อย่าเฉลยอย่าเฉลยค่ะ
เช็ดหมดแล้วมันจะไม่มี
ป้าไม่กล้าเช็ดต่อแล้วอ่ะ
ทุกคนพูดหมดแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเช็ดเดี๋ยวมันมืด ผีออกมา
เจอขยะ
มันมาแล้ว มันมาเฮ้ยมันมามันมา
เธอไป
ไม่กลัว มันมีตัวอะไรไม่รู้เปิดประตูออกมาอ่ะ
เออพอแล้ว
กดกากแล้วทุกคนกดกากเลยน่ากลัว
น่ากลัวจริง
โอ้ยนี่คือผลกรรมของการที่อยากเล่นแบบผี
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า